สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรก็ยังอยู่ในบ้านเหมือนเดิม แต่พาคุณผู้ชมมาชมต้นไม้สวยๆน่ารักน่ารักนะคะ น่ารักใบสีชมพูนิดๆหน่อยๆกระจุ๋มกระจิ๋มประมาณนี้เขามีชื่อว่า น้องเขานะคะ มีชื่อว่าน้องเงินไหลมานะคะ เขามีชื่อว่าเงินไหลมานะคะ ใบจะออกชมพูนิดๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางใบจะเห็นว่ามันเป็นสีเขียว แต่คราวนี้ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ต่อไปเขาจะเป็นชมพูอย่างนี้หรืออย่างไรนะคะผู้ชมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะนี่ป้าพรก็ไม่ค่อยมีความรู้นะตรงเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยสวยเห็นไหมคะ นี่ใบเขาจะออกชมพูนิดๆนะคะ แล้วส่วนเจ้าใบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเจ้าใบนี้ โอ้ยเจ้าใบนี้ชมพูสวยมากเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม แต่ใบมันยังกลางไม่หมดหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะคะ คุณผู้ชมสวยมากนี่ ชมพูเลยค่ะคุณผู้ชม เงินไหลมานี้นะคะ เป็นไม้มงคลที่ ผู้คนนิยมปลูกกันในบ้านหน้าบ้านอย่างเงี้ย ยิ่งตอนนี้เป็นไม้เป็นกระแสไม้ใบด่างใบลายอะไรพวกนี้โอ้โหกระแสแรงมากคุณผู้ชม ก็ทุกคนก็จะจัดหาซื้อมา ไว้ประดับบ้านเพื่อเสริมบารมีนะคะ เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรานะคะ วันนี้ป้าพรจะมาทำการแยกแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะคะ แยกหน่อแล้วก็เปลี่ยนกระถางอย่างเช่น กระถางใบต้นเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีแยกออกมาเห็นไหมคะเดี๋ยวป้าพรจะแยกต้นสีเขียวๆสูงๆเนี่ยออกนะคะ และส่วนเจ้ากระถางตัวไอ้ใบแดงตัวเล็กเนี่ย ให้อยู่ในกระถางเดิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแยกกัน ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องตัดหน่อ อันเนี้ยนะคะ เดี๋ยวขยับตัวนี้ก่อน อ่ะเอาหน่อเจ้าตัวเนี้ยออกก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราตัดออกกันก่อนแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมคะป้าพรก็ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่กระถางใหม่ลงไปนะคะ กระถางก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเอาใหญ่เล็กแค่ไหนก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้เอามา reuse ใหม่นะคะ คุณผู้ชมอาจจะมอมๆไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก็คือเราเอามาใส่มันไม่เป็นไรค่ะ ก็คือมันยังไม่แตกยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็คือข้างใต้เนี่ยอาจจะเป็น มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ นำมา เอาดินใส่ข้างบน นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ แล้วก็ เนี่ยคุณผู้ชมแล้วเราก็ทำ เปิดรูให้หน่อยนะคะ เปิดรูให้หน่อย แล้วเราก็เอาต้นไม้วาง <laughs> ป้าพรจะไม่ถนัดแหละ ต้นไม้วางอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็จัดรากเขาให้สวย ให้ดูดี แล้วก็นำดิน ใส่ลงไปเลย มือเดียวขออภัยนะคะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมท่านใดเข้ามาชมช่องตามใจฉัน ครั้งแรกนะคะป้าพรขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตามให้ป้าพรหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะคะ คุณผู้ชมที่ เป็นเพื่อนเก่า FC เก่าของป้าพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ นี่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมแค่นี้เองเห็นไหมคะสวยงาม เสร็จแล้วแค่นี้เองค่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วหนึ่งกระถางเห็นไหมคะงามเลยค่ะแล้วคราวนี้เราก็เลี้ยงไปให้เขาเป็นใบสีออกชมพูแดงๆเนี่ยนะคะก็ต้องให้เขาโดนแดดนะคะคุณผู้ชมจะไปเก็บไว้ในร่มจัด มิฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่มีสี เหมือนเจ้าใบนี้ นะคะคุณผู้ชมให้มีสี อย่างนี้นะคะโอเคเดี๋ยวป้าพรแยกให้ดูให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเจ้าต้นนี้อันนี้มันอยู่ในแก้วนี้อยู่นะคะนี่อยู่ในแก้วน้ำอันนี้เดี๋ยวป้าพรจะเอามาให้เขาอยู่ในกระถางค่ะได้สวยๆงามๆดึงออกมาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมก็ เอาดินออกนะคะคุณผู้ชม เนี่ยมันมีสองต้นเดี๋ยวป้าพรจะแยกได้สองกระถางเลยค่ะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะเงินไหลมาสีชมพูแบบนี้นะคะโทรมาสอบถามป้าพรได้ที่เบอร์โทรใต้ล่างคลิปนี้นะคะ มีไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมของดีมีน้อยค่ะของดีมีน้อยนะคะคุณผู้ชม รีบๆนะคะถ้าใครสนใจ ราคาไม่แพงมากค่ะเพราะว่าเราไม่โหดร้ายขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมคะ อุ้ยรากเต็มเลยคุณผู้ชม อุ้ยมือเดียวมือเดียว ขอโทษที คุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราจะแยกแล้วนะคะ จะแยกแล้วจะแยกแล้ว จับอะไรให้ดูก็ไม่รู้ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมสองต้น สองต้น ค่อยๆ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 เขย่าค่อยๆเขย่ารากเยอะมากจริงๆแล้วเราไปเลี้ยงในน้ำก็ได้นะคะคุณผู้ชมไม่เลี้ยงกับใส่กระถางในปลูกในดินก็ได้ เลี้ยงในน้ำได้นะคะคุณผู้ชมนี่สองต้นเลย ว้าวเดี๋ยวเรามาใส่กระถางกันนะคะ
ไวจริงๆ
คุณผู้ชมคะและนี่คือเจ้าต้นแม่พันธุ์ของเขานะคะดูแม่พันธุ์สีแม่พันธุ์สิ คือสีแม่พันธุ์เนี่ยไปเก็บไว้มันไม่โดนแดด มันก็เลยไม่แดงเลยเห็นไหมคะเขียว เดี๋ยวเราจะมีวิธีให้เขาแดงก็โดยการ ตัดกิ่งเขาเนี่ยไปชำแล้วให้โดนแดดนะคะอันนี้ป้าพรเพิ่งเอามาโดนแดดนะ เนี่ยเดี๋ยวจะตัดกิ่งชำคุณผู้ชมคะ
คูออกมาตามแนวเส้น
ก็ป้าพรก็ตัดแล้วเห็นไหม แล้วกิ่งเนี่ยมันโดนตัดไปแล้วเนี่ยค่ะป้าพรตัดมาแล้ว การตัดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ก็คือเนี่ย ตัดอย่าให้โดนข้อนะคะโอ้โหเล็บดำเลย เมื่อกี้นี้แล้วมันจะมีรากอยู่แล้วตัดก็ให้ข้อมันอยู่ตรงกลางเงี้ยค่ะคุณผู้ชมนะคะได้เยอะเลยเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย ได้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปใส่กระถางกัน แต่จริงๆแล้วเขาก็เริ่มมีสีชมพูนะคุณผู้ชม จะว่าไปเนี่ย เห็นไหมคะเขาก็เริ่มมีสีชมพูแล้ว เดี๋ยวเราจะไปบูรณะใหม่บูรณะใหม่ตอนนี้เป็นที่กระแสนิยม <laughs> ป้าพรก็เลยอยากจะเอาไปใส่กระถางเล็กๆเพื่อจะได้ มีใครสนใจนะคะโอเคไปใส่กระถางกัน คุณผู้ชมคะและนี่เป็นกิ่งที่เราตัดมาจากต้นแม่เขานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว คราวนี้เราตัดมามันจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้มันแยกนะคะ เนี่ยนี่ มันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าแล้วเวลาปลูกทำยังไง นอนอย่างนี้เลยไหมไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมต้องนึกถึงสภาพใบให้มันตั้ง เนี่ยให้มันตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาส่วนข้างล่างนี่ลงดินนะคะ อย่างเช่นเจ้าต้นนี้นะคะ เดี๋ยวป้าพรก็มือเดียวนี่ตั้งอย่างนี้ ตั้งไปอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เห็นไหมคะรากก็จะอยู่งั้นใบมันก็ต้องตั้งขึ้นอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราใส่ดินกันนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราแยกนะคะ แยกก็คือที่เขาอยู่ในกระถางเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็แยกออกมาเป็นกระถางละ1ต้น เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องเบียดเสียดกันมากมายนะคะคุณผู้ชม ก็แล้วก็มา กลุ่มนี้เป็นไปตัดมาจากต้นแม่เพื่อไปตัดเพื่อมาชำใหม่นะคะคุณผู้ชมสีเขาก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ว่าใบเนี้ยเริ่มออกสีแล้ว นะคะแดงๆหน่อยๆเนี่ยเริ่มออกสีแล้ว เนี่ยการชำก็เป็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ถามว่าแล้วจะเอาไว้ที่ไหนก็คือไว้ให้เขามีได้แสงแดดบ้างนะคุณผู้ชมไม่ให้ร่มสนิทนะแล้วก็มีถาดอย่างเงี้ย ใส่น้ำไว้นะคะแล้วเราก็ จับเจ้ากระถางเนี่ยมาแช่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะคุณผู้ชม ก็แช่น้ำเดี๋ยวเขาจะดูดน้ำขึ้นมาในกระถางเองนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ย แช่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม เขาก็จะดูดน้ำขึ้นมาเองก็สบายไม่ต้องรดน้ำ ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าคลิปนี้ต้องสวัสดีละค่ะสวัสดีค่ะ